สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ดาวพุธจะย้ายราศีแล้วจ้า เออนะ ดาวพุธย้ายราศีครานี้ สิบสอง ราศีได้รับผลกระทบ แน่นอนนะคะ จะเป็นอย่างไรใครดีไม่ดีอย่างไร ใครต้องระมัดระวังอะไร เดี๋ยววันนี้ครบถ้วนในคลิปเดียว สิบสอง ราศีแล้วก็ท้ายคลิปก็จะมาบอกลัคนาราศีและวันเกิดที่โดดเด่นมากที่สุดนะ หรือว่าดวงชะตาดีฝุดๆนะคะจากการที่ดาวพุธย้ายราศีในคราวนี้นั่นเองอืมนะดาวพุธย้ายราศี สิบเอ็ด กันยานะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีกัน กินระยะเวลาไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยาเลย ต้องบอกเลยว่า สิบสอง ราศีส่งผล มีมีทั้งดีมีที่มีทั้งที่ต้องระมัดระวังอย่างแน่นอนนะ ใครจะได้รับผลดีอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปทีละลัคนาราศีเลย อย่างที่บอกไปค่ะ ว่าดาวพุธย้ายจากกรกฎเข้าสู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยก็คือชาวลัคนาราศีกัน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันต้องบอกเลยคำพูดคำจานะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะสร้างอำนาจวาสนาบารมีให้กับคุณอย่างเต็มที่ทำงานอะไรเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารนาทีนี้ต้องบอกเลยเป็นนาทีที่จะแจ้งเกิดของคุณนะมีโอกาสมีอำนาจวาสนาบารมีมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าพูดจาสิ่งใดจะ มีคนเชื่อถือนับหน้าถือตานะหรือคำพูดคำจาช่วงเวลานี้จะทำให้คุณได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะในอาชีพการงานหรือธุรกิจของคุณเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลย วาจาที่ดีที่ทรงพลังของคุณจะส่งผลให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและเติบโต นะอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะ วาจาเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองนะพูดสิ่งใดมีโอกาสสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่งคั่งในเรื่องของความร่ำรวยนะคะมีโอกาสที่การพูดของคุณการสื่อสารของคุณจะทำให้คุณร่ำรวยและได้รับทรัพย์นะคะ ใครทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารอยู่แล้วนะต้องบอกเลยช่วงนี้มีโอกาสว่างานนะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารมารัวๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงาน เอ็ม ซี ก็ได้นะคะพิธีกรพิธีกรอะไรต่างๆงานอาจจะเข้าเยอะแล้วก็ทำให้เงินเยอะด้วยนะคะหรือพ่อค้าแม่ค้านะคำพูดคำจาวาจาของคุณจะหวานหูนะเรียกลูกค้าลูกค้ามานะเอ่อเรียกเรียกลูกค้าลูกหาลูกค้าลูกหาก็เข้ามาแบบรัวๆเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยวาจาของคุณจะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณได้เป็นอย่างดีอืมนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้หลังจากที่ดาวย้ายแล้วนะคะดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะมี connection ดีเออ วาจาดีอ่ะสร้าง connection สร้างเพื่อนฝูงเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้พบปะพูดจาสื่อสารกับคนค่อนข้างมากแล้วทำให้มี connection ที่ดีค่อนข้างเยอะนะ connection ดีส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีในรอบด้านธุรกิจการงานอะไรต่างๆเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตด้วยนะจ๊ะอืมนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงเวลานี้ใครที่ทำเป็นนายหน้าเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ดงที่ดินหรืออะไรต่างๆหรือที่บ้านเรือนอาศัยหรือว่าแม้กระทั่งคุณอาจจะไม่ได้เป็นนายหน้าแต่คุณกำลังต้องการขายที่ดิน ทรัพย์สินอะไรต่างๆของคุณก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสว่าช่วงนี้การเจรจาสื่อสารของคุณจะผ่านพ้นไปด้วยดีมีโอกาสขายได้ขายคล่องนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ สื่อสารดีๆมีโอกาสที่จะ ขายที่ดินได้นะขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์สิ่งทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆค่ะมีโอกาสว่าคุณจะทำได้ดีเลยในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะเออแล้วก็ใครทำธุรกิจธุรกิจมีโอกาสมั่นคงมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเองนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงเวลานี้ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะได้แจ้งเกิดจากคำพูดคำจาวาจาของคุณนี่แหละทรงพลังมากๆมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสได้แจ้งเกิดใครให้หวังนะในการทำงานในวงการบันเทิงเนาะหรือว่าอาจจะทำ โซเชียลมีเดียก็ได้นะคลิปของคุณอาจจะ mass โดยเฉพาะคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเนาะคลิปของคุณอาจจะ mass อาจจะเป็นไวรัลอาจจะเป็นกระแสอาจจะเป็นฮิตติดเทรนด์นะคะเป็นกระแสมาแรงเป็นเทรนด์อะไรต่างๆต้องบอกเลยคำพูดคำจาของคุณช่วงเวลานี้จะทำให้คุณแจ้งเกิดจะทำให้คุณปังจะทำให้คุณดังจะทำให้คุณเด่นนั่นเองอืมนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าช่วงเวลานี้นะคะ คำพูดคำจาของคุณอาจจะดึงดูดนะ ผู้คน ให้มาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณได้ด้วยนะคะหรืออาจจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนั่นแหละนะคะหรืออาจจะทำให้โด่งดังนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันอาจจะรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยอาจจะมีคนมาหลงเสน่ห์คารมคมคายของคุณในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้นะให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณพูดดีคุณสื่อสารดีเนี่ยจะส่งผลดีกับคุณในรอบด้านนะศัตรูคู่แข่งอะไรจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีต้องบอกเลยนาทีนี้มันจะกลายเป็นคุณจะไปเพิ่มเสน่ห์ให้กับศัตรูคู่แข่งของคุณนะเพราะนั้นช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารพูดดีสื่อสารดีส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีมีโอกาสเอาชนะศัตรูคู่แข่งได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีนะบ่นกลด่าอะไรต่างๆมันจะเหมือนไปเพิ่มพลังงานดีๆให้กับศัตรูคู่แข่งของคุณนะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วให้พูดดีเข้าไว้แล้วชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้หลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยช่วงเนี้ยเสน่ห์ของคุณจะมาเต็ม โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำสื่อการพูดเนาะคำพูดการสื่อสารอะไรต่างๆของคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆทำให้คนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ ต้องบอกเลยเป็นในเรื่องของความรักเลยแหละ ความสัมพันธ์ ความรักของคุณจะสมหวัง คือถ้าโสดอยู่คุณอาจจะมีคนมาชอบจากการที่เขาได้พูดคำเอื้อนเอ่ยวาจาของคุณ หรือถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีนะจ๊ะช่วงนี้ อ้อนหน่อยอ้อนนิดนะพูดจาแบบ อ่อนหวานนิดมีโอกาสที่จะพิชิตใจมีโอกาสชัดเจนได้เลย หรือถ้าเกิดว่างอนงอนกันอยู่ก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันเพราะคำพูดที่อ่อนหวานของคุณเนี่ยแหละนะไปง้อไปขอคืนดีมีโอกาสสำเร็จ หรือถ้าเกิดว่านะ อยากจะแต่งงแต่งงานนะเปรยๆช่วงนี้ก็มีโอกาสว่าเขาจะรับไปพิจารณาอย่างอย่างจริงจังและจริงใจนะเอ่อหรือแม้กระทั่งมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คำพูดคำจาของคุณอาจจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนทำให้มีเสน่ห์มากจะมีคนมาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นจำนวนมากเป็นไปได้ในลักษณะนี้เลยนะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะคะชาวลัคนาราศีกุมช่วงเวลานี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะดังในระดับโลกเลยก็ได้นะหรือดังเป็นกระแสไวรัลนะคะเออในทางออนไลน์หรือก็เป็นไปได้เหมือนกันคำพูดคำจาของคุณอาจจะพาคุณปังปุริเย่ในช่วงเวลานี้นะคะเอออาจจะทำให้คุณโด่งดังในระดับโลกในระดับออนไลน์นะคะเออหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลยนะโดยเฉพาะในเรื่องของการพูดการเจรจาในต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเนาะนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันในขณะเดียวกัน อาจจะต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของปัญหาสุขภาพในเรื่องของช่องปากอะไรต่างๆในช่วงเวลานี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะเนาะอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้ากำลังเตรียมตัวโปรโมทมีโอกาสเหลือเกินว่าการนำเสนองานของคุณจะผ่านและมีโอกาสได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะคะหรือหากสอบนะคะสอบเรื่องงานเนาะสอบบรรจงบรรจุอะไรต่างๆนะคะหรือสอบสมัครแข่งขันเข้าเรื่องของการทำงานหรือแข่งขันอะไรเกี่ยวต่างๆก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องมีการพูดการนำเสนอต้องบอกเลยคุณผ่านอย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตประสบความสำเร็จด้วยนะจ๊ะมีโอกาสมีชื่อเสียงอ่ะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะการงานดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลยคำพูดคำจาช่วงนี้ต้องบอกเลยพาปังแน่นอนนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้ใครทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการติดต่อประสานงานอะไรต่างๆต้องบอกเลยการงานจะราบรื่นราบเรียบและก็ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าการงานราบรื่นและประสบผลสำเร็จได้อย่างดีมากๆนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าวาจาของคุณจะค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ ขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา ขอเงินได้เงินขอทองได้ทองนะ ขอให้สมหมายสมปองมีโอกาสสมปองมีโอกาสสมหมายเลยทีเดียวนะคะ ขอเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองเรียกทรัพย์สินเงินทองต้องบอกเลยว่าเข้ามากองให้กับคุณอย่างแน่นอนช่วงนี้มีโชคมีลาภจากวาจาและคำพูดของคุณจะมีโชคดีจะมีข่าวดีจะมีโอกาสดีๆจากคำพูดและวาจาของคุณนั่นเองอืมนะสุดท้ายชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะโด่งดังนะเป็นกระแสเป็นไวรัลในระดับโลกหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็คือเรื่องของคำพูดคำจานี่แหละต้องบอกเลยถ้าพูดดีนะโด่งดังปังปุริเย่ระดับโลกระดับออนไลน์ไปเลยนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีต้องบอกเลยช่วงนี้อาจจะนำความเสียหายอะไรบางอย่างมาให้กับคุณเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองให้ดีนะ พูดดีสื่อสารดีนะโด่งดังโดดเด่นนะ ค่อนข้าง ก้าวไกลกว้างไกลแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีเท่าไหร่จะนำความเสียหายมาให้กับคุณเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองให้ดีนะในช่วงเวลานี้นะส่งผลดีแน่นอนถ้าสื่อสารดีถ้าสื่อสารไม่ดีส่งผล เสียหายได้อย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันก็ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารและกันในช่วงเวลานี้เนาะครบถ้วนทั้งสิบสองราศีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าลัคนาราศีใดและวันเกิดใดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุด top form นะคะในสิบสองราศีในช่วงเวลาที่ดาวพุธย้ายราศีสิบเอ็ดกันยาถึงยี่สิบแปดกันยาในช่วงเวลานี้จะเป็นใครกันบ้างมีคุณหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะแล้วก็รับคำทำนายกันไปนะจะมีหรือไม่อย่างไรไปฟังทำนายกันเลยจ้า วาจามหาเสน่ห์จงรักจงหลงจงเปย์ <laughs> Congratulations สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ดวงชะตาเสน่ห์ของคุณนั้นหรือดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับดาวพุธที่จะย้ายราศีวันที่สิบเอ็ดกันยาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีกันกินระยะเวลาไปจนถึงยี่สิบแปดกันยาต้องบอกเลยว่าช่วงนี้วาจามหาเสน่ห์นะสามารถเสกสรรทุกสิ่งทุกอย่างได้นะให้คนรักให้คนหลงให้คนเปย์คุณได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว นะคือช่วงนี้วาจาทรงเสน่ห์นั่นแหละนะคะนั่นหมายความว่าคำพูดคำจาของคุณนะจะมีความน่าเชื่อถือมีความน่ารักน่าเอ็นดูนะน่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนานะเอื้อนเอ่ยวาจาคารมคมคายไปจีบใครก็มีโอกาสจีบติดอ้อนใครก็มีโอกาสอ้อนได้นะขอให้ใครปงใครเปนะให้ใครแบบ support สนับสนุนก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะนำเสนองงนำเสนองานอะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้รับอนุมัติอื นะคือเสน่ห์ดีวาจาดีนะ ทำให้มีโอกาสสุขสมหวังในความรักสุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือการค้าการขายธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยอานุภาพพลังแห่งคำพูดคำจาของคุณคูณไปอีกเท่าตัวเลยนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี กัน สิงห์พฤษภมีนพิจิกแล้วก็มังกรค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเอง นะต้องบอกเลยนะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นช่วงเวลานี้วาจาของคุณจะดูดีมีเสน่ห์พูดจาอะไรคนก็ก็รู้สึกรื่นหูเข้าใจปะนะคะรู้สึกว่าเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วก็รู้สึกหลงรักหลงไหลในคำพูดคำจาคารมที่คมคายของคุณนะทำให้มีโอกาสสมหวังในความรักจีบใครจีบติดอ้อนใครก็มีโอกาสอ้อนได้ขอให้ใครปงใครเปหนูชอบชอบอะไรก็บอกเขาไปมีโอกาสว่าจะได้สมหวังดังใจมีคนเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์เอาสินมาให้เพราะว่าวาจาที่อ่อนหวานของคุณนะหรือถ้าเกิดว่า เอ่อ งอนงอนกันอยู่นะช่วงนี้ออดอ้อนพูดจาอ่อนหวานทำให้เขากลับ กลับกลับกลับใจเนาะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้กลับมาดีดังเดิมกันได้อย่างง่ายดายหรือถ้าเป็นในเรื่องของการงงการงานเนาะนำเสนองานหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารช่วงนี้ลูกค้ารักนะคะหัวหน้าเพื่อนร่วมงานรักเพราะว่าคำพูดคำจามันดูแบบว่าละมุนใจละมุนีเหลือเกินนะทำให้รู้สึกสุขในหัวใจสุขขังสุขขีนะทำให้รู้สึกอยากจะทำดีกับคุณนะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยวาจาจะมหาเสน่ห์นะทำคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตาเอ็นดูคุณอย่างเต็มที่ทำให้ดวงชะตาชีวิตดีในรอบด้านทั้งการงานการเงินความรักก็เบิกบานต้องบอกเลยช่วงนี้สุขสรานจำเริญใจเทินเอินเอินเอย <laughs> ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ไว้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกริ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย